ค่ะสวัสดีค่ะ เป็นผู้ประกอบการในนามกล้วยพรจากแม่นะคะ ของเราจะเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากกล้วย จี เอ พี ก็คือกล้วยปลอดสารพิษ ทั้งหมดเลย แล้วของเราจะเน้น สินค้าที่ทำมาจากธรรมชาติมากที่สุด แล้วก็เพื่อสุขภาพ ของผู้บริโภคค่ะ ค่ะ สินค้าของเราก็มีอยู่มากมายหลายตัวด้วยกันนะคะก็จะมีตัวนี้เป็นกล้วยอบหนึบ อ่าจะเป็นกล้วยอบหนึบกล้วยอบหนึบก็จะมีแบบหลายแพ็กเกจแล้วแล้วแล้วแต่ความต้องการของของลูกค้าเนาะค่ะ ของเราจะเป็นกล้วยกล้วยน้ำว้า สายพันธุ์มะลิอ่อง อบโดยเตาอบลมร้อนที่ไม่ใช่อบลมหรือว่าหรือว่าตากแดดอะไรนะคะ เพราะของเราจะเน้นความสะอาดเป็นหลัก พอเสร็จปุ๊บลูกหนึ่งเราก็มาผ่าเป็นชิ้น เพื่อที่ว่าหนึ่งเราจะสะดวกในการทาน เราไม่ต้องแบบกินเป็นลูก แล้วก็เราลดปัญหาเรื่องแบบไส้กลางเขาแข็ง แล้วก็ลดปัญหาเรื่องพวกที่อาจจะเจอเม็ด เวลากินกินไปเพลินๆแล้วก็สะดุดอย่างเงี้ยมันเป็นแบบอารมณ์ที่มันจะ มันไม่ได้ อันนี้เราก็จะให้แบบกินแบบเพลินๆได้ แล้วก็ความหวานเน้นความหวานของเนื้อกล้วยเป็นหลัก ไม่ผสมสารอื่นใดๆทั้งสิ้น ไม่มีวัตถุกันเสีย อ่า แล้วไม่มีน้ำผึ้งไม่ผสมน้ำตาล เน้นเน้นตามรสชาติของธรรมชาติเลยค่ะ อ่า แล้วก็จะมีตัวนี้ อันนี้จะเป็น กล้วยดิบผง อ่า ชื่อ อ่า ยี่ห้อคือดิบดิบดิบบีน่า ตัวนี้คือจะเป็น ใช้สำหรับ แก้ปัญหาพวกกระเพาะกรดไหลย้อน ลดไขมันในเส้นเลือด ท้องอืด ท้องเฟ้อ จุกเสียด แน่นหน้าอก อ่า เวลาทานก็คือทานง่ายๆ เพราะมันเพราะเขาเป็นผง เราสามารถชงกับน้ำธรรมดา อุณหภูมิปกติที่ไม่ใช่น้ำร้อนหรือว่าน้ำเย็นนะคะ เขาจะแตกตัวง่าย แล้วก็เวลาทานเหมือนเราทานน้ำเปล่า ทานง่าย แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะอยากจะผสม รสชาติ เราก็อาจจะใส่น้ำผึ้ง อ่า น้ำเต้าหู้ อ่า แล้วก็อ่า น้ำผลไม้ได้ ตัวนี้นะคะ ค่ะ มันเขาเขาไม่ได้เรียกเขาไม่เรียกยา แต่ว่ามันสามารถอ่าแก้ปัญหา ด้านสุขภาพด้านกระเพาะกรดไหลย้อนได้โดยตรงค่ะ อ่า แล้วอันต่อไปก็คือ ชาหัวปลี ตัวนี้ ชาหัวปลีตัวนี้ทั่วไปคุณแม่ลูกอ่อน อ่า จะใช้สำหรับเพิ่มน้ำนมตอนที่แบบเราคลอดคลอดบุตรใหม่ๆสำหรับคนที่มีปัญหาที่แบบว่า อ่า น้ำนมยังไม่มา ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยเสริมเสริมสร้างอาให้ให้ปรับปรับให้น้ำนมของเขาอะมามาได้ดีค่ะ ตัวนี้แล้วก็ถ้าแบบว่าอ่าทั่วไปก็คือเขาจะมีคอลลาเจนใช้สำหรับ บำรุงผิวพรรณเวลาเราชงดื่มอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแบบพวกสาวๆพวกชายๆทั่วๆไปเนี่ยสามารถสามารถทานได้โดยวิธี เพราะว่านี่มันเป็นชาเนาะเราทำเป็นแบบชาชาแบบชงง่ายๆอ่าแล้วก็อ่าแก้ปัญหาเรื่องอ่า กระเพาะได้ รักษาแผลในกระเพาะได้สำหรับตัวนี้ค่ะค่ะอันนี้คือสรรพคุณคร่าวๆของเขาเนาะและอันนี้ก็คืออีกตัวหนึ่งก็คืออ่า banana vinegar ก็คือเอ่อเป็นน้ำส้มสายชูหมักกล้วย ตัวนี้นะคะอ่าเอาไว้สำหรับ ลดไขมันลดคอเลสเตอรอลลดน้ำหนักอ่าเป็นดีท็อกอ่อนๆสำหรับตัวนี้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกหรืออะไรยังไงแต่ว่าเขาก็สามารถใช้ เป็นน้ำส้มสายชูทำประกอบอาหารได้หมดเลย ใช้แทนเหมือนน้ำส้มสายชูที่อยู่ในห้องครัวเราได้เลยนะคะตัวนี้ค่ะ แล้วก็รสชาติอร่อย ยิ่งถ้าเราแบบทำงานมาเหนื่อยๆใช้แทนเกลือแร่ได้จะทำให้เรามีความสดชื่นและกระปรี้กระเป๋าด้วยตามอัตราส่วนที่เราชงอะนะคะค่ะช่องทางการติดต่อของเรานะคะนอกจากจะเบอร์โทร โดยตรงของเราแล้วก็จะมีทางด้านแบบเพจ Facebook ของเรา ไลน์ ของเราแล้วก็ทาง Shopee ไปรษณีย์ทั่วประเทศค่ะไปรษณีย์ ตามไปรษณีย์นะคะแล้วก็แล้วก็ Thailand Postmart ก็ได้ทางทางช่องทางนั้นอีกช่องทางได้ค่ะค่ะสินค้าของเราจะเป็นสินค้าเน้นเพื่อสุขภาพเป็นหลักนะคะถ้าแบบว่ามีคนถ้าใครสนใจสินค้าประเภทกล้วยๆแบบนี้ที่ดีต่อสุขภาพทานแล้ว ดีต่อใจดีต่อสุขภาพของเราแล้วก็อยากจะหาเป็นของฝากของประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ก็ขอเชิญชวนมา เลือกซื้อเลือกชมสินค้าของเราได้ที่นี่พรจากแม่ฟาร์มค่ะหรือไม่ก็ search Google Map มาได้เลยค่ะ มาตามมาตามหมุดได้เลยนะคะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ